ผมจะมาหา หอยกันนะคะ
วันนี้พี่บ๊อบมาหาหอยกับปูนะคะ ไม่รู้ว่าแถวนี้จะมีหรือเปล่า
นี่ครับดู
ตอนนี้ได้ลูกปูน้อยมาแล้วนะคะ
ตัวเล็ก แล้วต้องปล่อยมันเพราะว่าตัวเล็ก ปล่อยไปตามน้ำเลย แล้วเราก็ จะไปหาต่อเพราะว่าเมื่อกี้ผมเจอปูใหญ่นะครับ นี่ นะครับ
ถอดรองเท้ากัน
ไปถึงแถวนี้นะครับ แล้วเราจะทำความเย็นกันไปนะครับ
เจอไหมพี่บ๊อบ
นี่ครับ
เดี๋ยวเอามาเบิ่งนะ หอยเชอรี่ตัวนี้ ตอนนี้เราเจอปูนาใหญ่มากเดี๋ยวพี่บ๊อบมาเบิ่งดู
นี่ครับ เขากำลังเดินไปที่น้ำลึกครับ เราจะกั้นไว้ไม่ให้เขาไปเลย นี่ครับกล้ามเขาใหญ่มาก น่าจะอร่อยนะปูนี่มันเป็นปูอร่อย นี่ครับ เขาจะเดินไปไหนก็ไม่รู้เราดูก่อนนะครับ นี่ วันนี้เขาเดินดีครับ
สรุปมาหาหอยหรือมาหาปูกันแน่พี่บ๊อบ ไปหางมพูนนี่เห็นบ่
นี่ครับทุกคน
แถวนี้มันสิมีพอ
เราจะ
นี่มา
ก่อนเราจะหานะเราจะเจอ เศษปูนะครับที่
ได้เศษปู นี่นะแถวนี้มางมแถวนี้มา
เราจะ พี่น้องมา
เอาได้หอยพี่บ๊อบอยู่ตรงไหน
นี่ครับนี่
โอ้ย
อายุรอ
อาใส่ไว้วันนี้
เราต้องแกะออกเลย
เห็นปะ อุ้ยพี่บ๊อบนั่นอีกตัวหนึงนั่นใหญ่หรือ
อันไหน
นี่เด้ กูแสดงว่ามันหลาย
นี่เอาใส่ไปเอาใส่ไป ดูทา ว่าเราเหมือนจะเจอปูนะครับ
งมหาดู โอ้ นี่เด้พี่บ๊อบ โอ้เยอะมากเลยค่ะเบิง ตัวใหญ่ดี งมหาแถว
ตรงนี้
งมหาแถวนี้ดูพี่บ๊อบมันมีอันนี้นั่นเด้น่ะหนู
นึก บัดดีบัดดีบัดลีบัดลี
ป๊าดได้พี่บ๊อบให้เบิ่งดู
ว้าว โคตรดูดิ โอ้ยทุกคน เอาปากเอาก่อนนะครับนี่ ครับเจอละ นี่ครับ เราหลักฐานนะครับอันนี้
ต้องค่อยๆย่างอ่ะ ใส่พี่ว่าป๊าดหลายโพด
อันนี้ตัวใหญ่ที่สุดแล้วนะครับ
เอาอันนั้นมาใส่นี่
เนี่ยครับ เอาไปต้มกินกับส้มตำนี่อร่อยนะครับนี่
เขาสิเฮ็ดส้มตำแซ่บๆใส่หอย ระวังอะ เอาอันใส่มาเนี่ย โอ้
ว้าว
นี่ไหน
ระหว่างทางเราก็เจอนี่นะครับ
อุ้ยกระปูกระปูกระปู
ไหนไหน ว้าว ว้าว
งมแบบเดียวได้หลายเลย นี่พี่บอบมางมแถวนี่เป็นตามมีอยู่ อู้พี่บอบนั่นเด้น่ะมันสอนอยู่นั่นนะ
ยัง
หอยเชอรี่ไหมค่อยๆย่าง
มึงได้มึงได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะได้พี่บ๊อบ นี่
โอ้
แม่นมันบ่
โอ้
ไปเอาอันใส่มาใส่ ปาดหลายอีหลี
เดี๋ยวบอกเลยแต่นี้มันเยอะ มัน
ดึงออกมาเลยโอ้ หลายอีหลี นี่ก็มีนี่
นี่ ท่านผู้ชม
ได้เลย ได้ให้ท่านผู้ชมเบิ่งดู
หาตัวนะครับ เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ปาดหลายอีหลี งมแถวนั้นดูเป็นตาหลายบ่พอบ ได้
โอ้เจอเรื่องปู
บ๊อบนี่นำนี่
ฮะ
นี่นี่ นี่เด้ อันหนึ่ง
ตอนนี้ เอาเจอลูกแล้วครับ เป็นลูกปู
มีปูบ่ ไหนปู
จะบอกว่า
อู้ออกมาแล้วนี่เด้
เห็นว่าดีบอกแล้ว
อุ้ย อันนี้ นะ
ทับไว้ทับไว้
ได้ปู ได้ให้เบิ่งปู ปาด
เอาไปดองแซ่บด้วยดิปูเลย โอ้ยไปไปซะ
ให้พี่รอซอยหานำบ่
ได้บ่
งมหาแถวนี้ดู พ่อกินกับตำบักหุ่งบ่ส่ำนี้พ่อบ่
เดี๋ยว
ยังบ่พอบ่
มันนี่ ไปเยอะละ ไปตัวนี้ตัวนี้ตัวเล็ก ไป เลย บ๊ายบาย
เฮากะสิกินตำบักหุ่งกับข้าวฮ้อนๆข้าวสวย นี่กะพี่บ๊อบสิมากินโซ่เลยเด้อ พากไปนำหิวไปนำน้ำลายเหี่ยแล้วบัดนี้ อ่ะพี่บ๊อบ ซิมเบิ่งดูรสชาติเป็นจั่งใด อันนี้ก็ถ่ายตอนแลงเนาะมันก็ค่ำๆมืดๆแหน่กล้องก็บ่ค่อยแจ้งเท่าใด มื้อนี้เรามีแม่ควานมาซิม ให้ซิมซื่อๆอ่ะ กินดู เป็นจั่งใดรสชาติแซ่บอยู่บ่
ก็อร่อยเหมือนกันเนี่ย
ไปได้ เดี๋ยวแม่ควานชิมรสชาติ น้องสาวตำดูนะคะ แม่พอเปิดร้านได้ไหม เปิดพรุ่งนี้ค่ะ หรือว่า ร้านตั้งหวังเจ๊ง โอ้ย ก็หิว เป็นยังไง
เข้ม เข้มสองรอบแล้ว
แก้วสองรอบ
ตั้งแต่ตำแตง จนถึงตำ นี้นะคะ
แบบ
รอบหน้าเอาใหม่ แต่ก็อร่อยนะคะแม่
เขาเอิ้นปลาร้าขวบ
รสปลาร้าคว่ำอีกเช่นเคย บ๊อบรสชาติเป็นยังไงพี่บ๊อบ
รสชาติ มัน
เอา
แซ่บ
ปลาหรือเปล่า อันนี้เขาเอิ้นปลาหยัง
ปลาสลิด
แม่นบ่
ปลานิลตากแห้ง
ปลานิลตากแห้ง
เป็นนักชิมให้นะคะวันนี้
ปลากรอบ
กล่อง มันแบบถ้ากลางวันสิสวยอยู่กล่อง
อร่อยอยู่ จ้าที่ละ
2 นาทีก็ละมั้งเนาะ
เราจะต้องถ่ายให้ถึง10 นาทีนะคะแม่เอาเหลือไว้ให้คนถ่ายด้วย
กล่องมันบ่ค่อยแจ้งนะ
น่าความชิมให้แล้ว
แม่ข้อนี้ให้ซิมเด้อ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องไลฟ์สไตล์อาหารพื้นบ้าน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป แม่ควรถามหาคาเมล่านะคะ แต่ไม่มีให้